สวัสดีครับ พบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณเคน เกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดนนทบุรี เมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา บ้านคุณเคนเป็นบ้านโขนละคร มาตั้งแต่สมัยคุณทวด ลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้น ใต้ถุนสูง และมีการสอนดนตรีนาฏศิลป์ควบคู่กันไปด้วย แต่ที่บ้านจะมีกฎเหล็กอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของชฎา ที่มียอด โดยชฎายอดนี้ห้ามไม่ให้ใครจับต้องเป็นอันขาด เรื่องมันเกิดขึ้นตอนคุณเคน อยู่ช่วงชั้นม.1 โดยเขามีเพื่อนสนิท ที่ชอบการลำอยู่คนหนึ่ง เพื่อนคนนี้ชื่อพัด คุณเคน เลยชวนพัดไปเรียนที่บ้าน เพราะว่าสอนฟรี พัดเลยตอบตกลง ช่วงบ่ายแก่ๆ เวลาประมาณบ่าย 3 คุณเคนให้พัดไปรอบนบ้าน เพราะว่าจะไปช่วยแม่ทำกับข้าว สักพัก ก็ได้ยินเสียงอยู่บนบ้าน คุณเคนเลยรีบวิ่งไปดู ก็เห็นพัดหยิบชฎายอดนั้นมาใส่ แล้วไล่ลำ คุณเคนก็ตกใจ เพราะลืมบอกพัดว่าห้ามจับ คุณเคนเลยบอกว่าหยิบมาเล่นได้ไง วางไว้เลย พัดเลยรีบถอดชฎาออก แต่ด้วยความตกใจ ชฎาเลยตกลงบนพื้น จนส่วนยอดแตกออกจากหัวชฎา แต่ว่าแตกออกในลักษณะที่พอจะประกอบกลับคืนได้ คุณเคนเลยบอกพัดให้กลับบ้านไปก่อน วันหลังค่อยมาใหม่ เดี๋ยวใครมารู้ เขาต้องโดนดุแน่ๆ พัดก็ตกใจ แล้วบอกว่า เราไม่รู้ เห็นมันสวยดี เลยลองเอามาใส่ดู คุณเคนเลยบอกให้เพื่อนกลับบ้านไป แล้วกำชับว่า เรื่องนี้เรารู้กันแค่สองคนเท่านั้น คืนนั้นเป็นคืนวันพระ จึงต้องมีการถวายเครื่องเซ่น ที่โต๊ะหมู่บูชานี้อยู่แล้ว ซึ่งบนโต๊ะ ก็จะมีชฎายอดนั้นตั้งอยู่ คืนนั้นตกดึก เวลาสักประมาณ5 ทุ่ม คนในบ้านหลับกันหมดแล้ว พลันก็มีเสียงดังตึงตัง มันเป็นเสียงของหน้าต่าง ที่กระทบบานไม้ คล้ายโดนลมพัดแรง อีกทั้งเสียงคนวิ่งไปมาบนบ้าน ทุกคนในบ้านเลยตื่นขึ้น พอเปิดไฟดูก็เห็นเครื่องเซ่นร่วงกระจัดกระจายไปหมด แล้วที่สำคัญคือมีรอยเท้าจากโต๊ะหมู่บูชา เดินตรงไปบริเวณหน้าบ้าน ทุกคนก็คิดว่าอาจจะเป็นโจรหรือเปล่า ขณะที่คุยกันอยู่ หลังโต๊ะหมู่ก็จะเป็นรูปคนตาย คุณเคนมองไปที่รูปคุณทวด โดยมองผ่านๆแบบไม่ได้ตั้งใจ ก็เห็นเหมือนคนในรูปหายไป แต่พอขยี้ตาอีกที รูปก็กลับมาปกติ เช้ามาคุณเคนก็ไปโรงเรียน แต่วันนั้นพัดไม่มา คุณเคนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก และเช้าวันต่อมา พัดก็มาโรงเรียน โดยมีคุณแม่พามาส่ง พัดบอกว่าตัวเขาไม่สบาย เพราะตากฝน แต่ลักษณะพัดดูแปลกๆ ขอบตาดำคล้ำ เหมือนคนอดหลับอดนอน คุณเคนก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง พัดก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก แค่มีไข้อ่อนๆเท่านั้นเอง เวลาผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง พัดก็เริ่มมีอาการแย่ลง พัดมักจะมีอาการเหม่อลอย เวลาครูสั่งอะไรก็จะไม่ค่อยทำ เพื่อนๆก็แปลกใจ แต่ก็ทำได้เพียงแค่สงสัย อีกอาทิตย์ถัดมา วันนั้นพัดมาโรงเรียนด้วยอาการนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย หักหมด แม่พัดก็บอกว่าเขาลื่นล้ม คุณเคนก็ถามพัดว่ายังอยากไปเรียนรำที่บ้านอยู่ไหม พัดก็บอกว่าไม่อยากไปแล้ว เพราะมีคนสอนแล้ว หลังๆมา พัดเก็บตัวเงียบ ใครชวนไปไหนก็ไม่ไป แต่จะถามกลับมาว่า มีแกงกะทิไหม มีขนมใส่ไส้ไหม พัดเริ่มมีอาการแปลกๆ หลังจากที่นิ้วหัก เวลาที่พัดเหม่อลอย หากเงี่ยหูฟังดีๆ พัดจะร้องเป็นทำนอง โจ๊ะทิงทิง โจ๊ะทิงทิง อยู่แบบนั้น คุณเคนก็คิดว่าพัดเรียนรำแล้วคงขยันเล่น เลยร้องเป็นทำนองแบบนี้1 เดือนผ่านไป พอนิ้วพัดเริ่มหายดี แต่คราวนี้เป็นแขนพัดที่หักแทน หักตั้งแต่ข้อศอกลงไป แขนก็ถูกเข้าเฝือกไว้ ทุกคนต่างก็งง พัดก็บอกแค่ว่าลื่นล้ม แต่ก็ถามกลับมาว่า วันนี้มีแกงกะทิไหม แล้วจังหวะเวลาร้องทำนองเพลงก็มาเหมือนเดิม แต่จังหวะเริ่มยาวบวกกับอาการเหม่อลอยที่เป็นมากขึ้น แล้วพัดจะกลัวความมืด เวลาห้องเรียนเปิดไฟ จะไม่เข้าไป เพื่อนเลยถามว่าทำไมถึงกลัว พัดก็บอกว่า กลัวสิ มืดมืดเดี๋ยวมียายมาหา เพื่อนๆก็งงว่ายายไหน ไม่มีหรอก ครูก็บอกว่าไม่มียายที่ไหน พัดก็เถียงว่ามียาย มียายจริงๆ เวลาผ่านไปอีกเดือน แขนพัดก็เริ่มหาย แต่คราวนี้พัดกลับขาหักอีก ทุกคนก็งงว่าพัดไปโดนอะไร ทำไมถึงได้ซวยอะไรขนาดนี้ วันหนึ่งเป็นวันพระใหญ่ บ้านคุณเคนก็เอาเครื่องเซ่นไปวางที่โต๊ะหมู่ที่บ้านตามปกติ แต่ก็เกิดเหตุการณ์แบบเดิม คือมีเสียงตึงๆ แล้วก็มีรอยเท้าเหมือนเดิมอีก ทุกคนตื่นมา พวกผู้ใหญ่ก็บอกว่า ทวดคงออกไปเที่ยว ช่วงหลังๆ พัดเริ่มมีอาการหนักขึ้น เวลาเรียกต้องตะโกนถึงจะได้ยิน บางทีก็นั่งน้ำลายไหล วันนั้นมีคาบเรียนรำนาฏศิลป์ที่โรงเรียน พัดก็นั่งเหม่อลอย ครูก็ถามว่าทำไมนั่งเหม่อแบบนั้น เพื่อนเขาเรียนกันทำไมไม่เรียน พัดก็สวนกลับมาว่า เรียนไปทำไมก็รำได้หมดแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติอย่างมาก ปกติพัดไม่เคยเถียงครูเลยด้วยซ้ำ ครูเลยบอกว่า ฉันสอนยังไม่ถึงไหน เธอจะมาลำได้ยังไง พัดก็บอกว่า หรือจะให้ลำให้ดู แต่ถ้าลำให้ดูแล้ว ก็เอาแกงกะทิมาให้ด้วยแล้วกัน ครูก็บอกว่า งั้นมาลำ จะเอาแกงกี่หม้อ ฉันก็จะซื้อให้ พัดก็ลุกขึ้น ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับ แล้วก็มีเสียงพัดร้องลำอย่างถูกต้องทุกท่วงท่า ครูก็ถามพัดว่า ไปหัดลำที่ไหนมา ลำสวยมาก ขนาดว่าขาหัก พัดก็บอกว่า มีคุณยายมาสอนลำ มาสอนทุกคืน เดี๋ยวคืนนี้ก็มาอีก คุณเคนก็คิดในใจว่า หรือจะเป็นทวดที่บ้านของเรา เช้าวันรุ่งขึ้น ครูก็เอาแกงกะทิมาให้พัดตามสัญญา พัดก็พูดในลักษณะคล้ายผู้หญิงว่า เอาขนมใส่ไส้ด้วย ครูก็บอกว่าจะไปหาที่ไหน เธอเป็นนักเรียนนะ พัดก็บอกว่าไม่กินก็ไม่กิน เช้ารุ่งขึ้นอีก2 วัน พัดคอหัก โดยใส่เฝือกคอมาด้วย โดยที่แม่มาส่งที่โรงเรียน โดยก่อนจะเข้าห้องเรียน แม่ของพัดก็ตรงเข้ามาหาคุณเคน แล้วบอกว่า หนู แม่ถามหน่อย ตอนพัดไปเรียนลำกับหนู พัดได้ไปทำอะไรไว้หรือเปล่า เลิกเรียน เดี๋ยวแม่ขอคุยด้วยหน่อย เดี๋ยวขอไปลาครูให้พัดก่อน สันกระดูกคอพัดมันร้าว หลังเลิกเรียน คุณเคนก็ได้คุยกับแม่ของพัด แม่ของพัดก็เล่าให้ฟังว่า พอกลับมาจากบ้านคุณเคน พัดก็มีอาการแปลกๆ คืนนั้นช่วง5 ทุ่ม แม่พัดเห็นยายแก่ๆมายืนหน้าบ้าน พอเปิดไฟแม่ก็ตกใจ เห็นพัดนั่งหักนิ้วตัวเองอยู่ พัดบอกว่า ยายมาบอกให้หักนิ้ว ถ้านิ้วไม่งอจะลำไม่สวย แม่พัดตกใจมาก เลยรีบพาพัดไปหาหมอ ทุกๆคืน พัดจะตื่นมาลำอยู่คนเดียว แม่ก็คิดว่าพัดคงจะตั้งใจเลยไม่ได้ว่าอะไร แต่หลังๆตกดึก พัดก็จะตื่นมาลำทุกคืน แล้วพัดก็จะบอกว่ามีแกงกะทิไหม จะเอาไปให้ยายกิน แม่ถามว่ายายไหน พัดก็บอกว่ายายที่มาสอนลำ ส่วนเรื่องแขนที่หัก พัดก็งอแขนตัวเอง เพื่อให้ตั้งวงได้สวยๆ พัดบอกว่า ยายมาบอกว่าถ้าแขนงอไม่เป็นวงก็จะลำไม่สวย พัดทำไม่ได้ ยายเลยจับพัดหักแขนเข้ามา แล้วในการลำมีจังหวะช้ากับเร็ว พอถึงจังหวะเร็วต้องยกขาวางตอนที่พัดขาหัก พัดบอกแม่ว่า คุณยายบอกว่าถ้ากระทืบเท้าไม่แรงจะลำไม่สวย พัดเลยกระทืบเท้าจนกระดูกหัวเข่าหลุด แม่พัดก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เลยจับพัดมัดไว้กับเตียง พอตกดึกพัดก็แก้มัดได้หมด แล้วมายืนลำ พอแม่เปิดประตูเข้าไปดู ก็เห็นเงายายแก่ จับคอพัดหัก แล้วลักษณะเหมือนตอนลำแล้วเอียงคอ จนทำให้กระดูกคอพัดร้าว คุณเคนเลยเล่าสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องที่พัดทำยอดชฎาหัก เรื่องเลยแดงไปถึงบ้านของคุณเคน ที่บ้านคุณเคนเลยบอกว่าพรุ่งนี้ที่บ้านจะจัดงานไหว้ครู ให้พาพัดมาขอขมาที่บ้านด้วย พอถึงวันพฤหัสบดี ก็มีการจัดงานใหญ่ มีบทสรรเสริญครูบาอาจารย์ที่ตายไปแล้ว คนนำกล่าวลักษณะคล้ายร่างทรง พอพูดไปได้สักพัก อยู่ๆก็ล้มลงไปนอนกับพื้น พอลุกขึ้นมาก็พูดแบบคนแก่ กระทืบเท้า แล้วชี้มาทางคุณเคน แล้วพูดว่าเพื่อนเพื่อนมึงทำของกูหัก กูจะหักเพื่อนมึงให้เหมือนกับของของกู ถ้าไม่ตายดี อย่ามาเรียกกูยายโส แล้วคนนั้นก็ล้มพับลง พอป้าของคุณเคนไปตรวจดูที่ชฎา ทุกคนก็ต่างตกใจ เพราะจุดที่ชฎาหักกับสิ่งที่พัดเป็นนั้นแทบจะตรงกันทุกจุด ส่วนขาชฎาหัก ส่วนปีกของชฎาที่เป็นเหมือนส่วนแขนหัก ส่วนยอดดิ่งของชฎาก็หัก ทางบ้านของคุณเคนเลยโทรไปหาแม่พัด บอกให้รีบพาพัดมาขอขมาโดยด่วน แม่พัดก็บอกว่า วนหาทางไปบ้านงานมาเป็นสิบสิบรอบแล้ว ทุกครั้งจะเจอแต่ยายแก่ๆ โบกให้ไปทางอื่น หาทางไปไม่เจอ ทั้งที่บ้านของคุณเคนอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยด้วยซ้ำ ทางบ้านคุณเคนเลยบอกให้จอดรถ เดี๋ยวจะออกไปรับ จึงสามารถพาพัดมาถึงบ้านงานได้ พอแบกพัดขึ้นบนบ้านก็ให้แม่พัดจูบธูปขอขมา อยู่ดีๆ พัดก็ลุกขึ้นมาชี้ไปที่รูปทวด แล้วบอกว่ายายแก่คนนี้แหละที่มาสอนพัดลำทุกคืน ที่มาสอนให้หักนิ้ว แล้วอยู่ๆรูปที่แขวน ก็ร่วง จนทุกคนตกใจพากันวิ่งลงจากบ้าน คล้ายว่ายายทวดไม่ยอมรับการขอขมานี้ แม่คุณเคนก็เล่าว่า ชฎายอดนี้ ยายทวดรักมากเหมือนเป็นยอดคู่ชีวิตของท่าน แกถึงกับสาปแช่งไว้ว่า หากใครเอาไป มันจะต้องตายใน3 วัน 7 วัน คืนนั้นคุณแม่พัดเลยพาพัดกลับบ้าน เช้ามาที่บ้านก็คุยกันว่าจะเอายอดชฎาไปจำเริญ แม่คุณเคนก็อาสานำยอดชฎาพร้อมทั้งเครื่องบายศรีไปจำเริญที่แม่น้ำเจ้าพระยา ในตอนนั้นน้ำไหลแรงมาก เครื่องบายศรีทุกอย่างลอยไปตามน้ำหมด ยกเว้นยอดชฎาอันนั้น ซึ่งยังลอยนิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหน แม่ก็เลยโดดน้ำลงไปเก็บยอดชฎากลับมาไว้ที่บ้าน แม่บอกว่าพอตอนเอายอดลง เงาที่สะท้อนในน้ำเห็นเป็นยายทวด แล้วมีเสียงหนึ่งดังแว่วอยู่ข้างหูว่า ถ้ามึงไม่อยากตายก็ลงไปเก็บ แล้วเอากลับบ้านซะ แม่ตกใจเลยโดดลงไปในน้ำ แล้วรีบเก็บยอดชฎากลับบ้านทันที ผ่านไป2 วัน แม่พัดก็โทรมาบอกที่บ้านว่าพัดเสียชีวิตแล้ว ก่อนหน้านั้นพัดนอนพูดแต่จังหวะลำไม่หยุด ขนาดไปโรงพยาบาลก็ทำท่าจะลำตลอดเวลา จนต้องมัดไว้กับเตียง คืนก่อนที่พัดจะตาย แม่ไปที่โรงพยาบาล แม่เปิดเข้าไปก็เจอเงายายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนอกพัด แล้วหันมาหัวเราะด้วยเสียงที่เยือกเย็น และพัดก็สิ้นลมลงในที่สุด หลังจากนั้นมาที่บ้านก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับชฎายอดนี้ เพราะคนในบ้านเจออาถรรพ์หนักขึ้นเรื่อยๆ เกิดไฟไหม้บ้าง โดนคนยิงเข้ามาในบ้านบ้าง รอยเท้าที่เกิดขึ้นหน้าโต๊ะหมู่ก็มีลักษณะเปื้อนโคลน รูปถ่ายยายทวดที่ปกติจะยิ้มแย้ม ก็จะกลายเป็นหน้าบูดบึ้งในบางเวลาที่มองไป จนญาติพี่น้องที่เคยอยู่ในบ้าน ต้องแยกย้ายกันอยู่ ต่อมาได้ไม่นาน บ้านหลังนั้นก็ถูกรื้อไปในที่สุด ปัจจุบันชฎายอดนี้ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานคร และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณที่มาชุมชนผี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย ขอขอบคุณครับ